พอดีปลาสนพอดีแซ่บ
สิเบิร์ดกันเลยบ่มาพี่น้องครับกินข้าวพี่น้องตำหุงปิ้งปลาครับ
สุดยอดเลย
มาวันนี้
อาหารลูกทุ่ง
เอามาบ่
ฮะ
ไม่เอาบ่
เอาเรื่องแก นะครับโอ้โหพี่น้อง
อืม เออ โอ้ยพอดีตำจนเกลือมันง่ายเนาะ
ถูกต้อนพี่น้อง
ตำใจมันก็ขายมันจะทำงานได้แต่กินมันไว้มีนะก็ได้พันไปเยอะมันมีน้ำ
เอาต้นนี้หนีได้เลยครับ
เหรอ
อืมไม่ว่า
เอาไม่น้ำเลยมันหุ่นแล้ว
ตัวใหญ่กับสิหยังมันก็เอาละคู่เอ้ย ตัวน้อยเดียว
ไอ้บ้าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กินต่อกัน
ก็ดีกินเนาะ
อืมจนนายร้อนนี่
อืม
มันมีตัวใหญ่เนาะ เสียงบานอยู่ครับเปลี่ยนกันแล้วกินแบบนี้
อืมพอดี
ย่างอยู่นะเดินโบราณหนึ่งคุณกินนอน
คืนนี้ผมจ้องหมูทอด
ฮะ
กินน้ำมันย่องเมื่อคืนนี้แต่ทอดแข็ง
ของบุชุไม่ได้
หลายยุ่งอย่าง
มาจอด
เดี๋ยวหลายยุ่งอย่างบ่หน่อยเด้อ
อันนั้นได้ละเลยเหลือไปไปชิ
เขาพี่น้องสามสี่คนพี่น้องโชว์กันไหมนะ
มันเอามกมาให้ลงไว้เลย มกมีสองมกวิ่งมกปลาปลาปลาขมอนเลย
โอ้ย
ตำหุงแดงๆครับ
บ่ยังพอ
ยายมกจนน่ะเก่าหมกเลย
อืม
ยายไปไหนแล้วเมื่อจะเจ้าให้ไปอิดให้ไปไหนแล้ว
โอเค
บัดนี้ไปใส่ตู้เย็นไปเนี่ยมันกินอุ่น ไอ้จองคนเนาะคนก็ไปกิน
อืม
บิวมันกินได้
อยากได้ตัวประจัก
เงื่อนจากบิวมากินเนี่ย
หืมมันกินจะกระปุด แต่ว่ามันเยอะมันกินกระปุดก็ตำหูตำซั่ว
มันแต่งกับหมูกระทะมัน
อืม
เจียวห่อนไหมนะ
อืม พอไอ้ตำหูเขาก็ซื้อกระปุดไปก็ไปกินเก่าเลย
อืม
อืม
ใช่ไหม
ปลาครับเลยพอดี ปลาหน้า
ที่ต้องนอนไปกินเสียชีพผมจะไปกิน
หลายยุค
ไอ้อย่าง
อย่างนี้ซื้อหลายอยู่นะ
อืม บ่เนาะ
พอดีเขา
อยากกินอาหาร
ทำใจพี่น้องทำแบบเครือข่ายพี่น้องมาคือพี่น้องโอ้แสบ
ไม่คุยนะก็นี่องค์ป่า มาอย่างก็โอเคหมดเลย ก็ฟังเลยโอเคยังก็ไม่ มันไปไปแล้ว กินไปกินมาบ้านกินเดียวต่อความ กินก็เปลี่ยนถม ได้ไปซื้ออันตำซั่วเครื่องนี้นางมากิน ขนมปัง
เอายามสดมากพี่น้อง อืมปูด้วย
ก็กินแบบกินเขา
ปูครับ
เออแมวเถอะ
มีคนมาเลยครับ ตำ
อืมไป
ไก่สามสี่ตัว
เราบ้างกินลาบเจ้านั่นเนาะ
อืม
กินลาบเจ้านะ
อืมมือมาพอดีเบิดพอดีหลับ เดี๋ยวมือเบิด
คือเขาไปกินข้าวเช้าได้นะ
เศร้าอยู่บ่
ถ้าข่าวว่าจะมาเฮ้ยข่าวเรื่องจุลิผม ต้องหาคลิปเอา
ไม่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 ใช่
อ๋อ
ในห้องดังไป
อืม ไม่ลูกได้ ลูก
มันกินได้เดือนนะมันมีปลามันกิน
แล้ว
เอาไปเลี้ยงมันมา
มั่วเต็มเนี่ย มันก็ขออยู่ท้องถุงถุงหนึ่ง นี้ไอ้บัวไปป่วยเพราะมันร้องน้องหวกอะไร น้ำจะได้กินอีกแล้วนี่
อืมปลาลูกคอก
อ๋อแล้วเป็นมก มันเอามันจะไปเปียกแล้ว บึ้มมาให้เยอะไป เราก็เอาของไปด้วย
เอา
เอา
ตัวลงไว้
เอารถ ได้
ที่ลังเสีย
แซ่บนะ
มาบ้านมันเสียเมาเหรอ
เขาจะว่าจะตำหุ่งกินขึ้นนี่
ตอนจะมึงไปก่อน
ไปดีครับ
ไม่
อืม จำเที่ยงแล้ว
ว่าได้ไหมบ้างเนี่ย
แล้ว
น้อยแล้ว
ปั่นนิดนึงแล้ว
ผมปั่นมาเลยบ่เนี่ย
แล้วก็ชีวิตมองเครื่องก็กินแล้ว
ไอ้บ่ ถามครั้งที่สองเด้
เขา
บ่ถามอีกเด้
ไปงานนี้
บ่ถามเมื่อเด้
เดี๋ยวป่าเดี๋ยวยังมกป่าด้วยมันนี่
อืม
จะเห็นมกป่า
เราสวัสดีพี่น้องหาน้ำหาในกินครับสวัสดีครับ
นั่งแข้งก็อยู่